สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ พบกับวิชาภาษาไทยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องสระอูตอนที่สองนะคะ วันนี้มีคำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปฝึกการประสมคำสระอูนะคะ ที่มีตัวสะกด ค่ะคำว่าตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่อยู่หลังคำนั่นเอง หรือพยัญชนะที่ตามหลังสระนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปฝึกการแจกลูกคำนะคะ คำนี้นะคะอ่านว่าผูกนะคะ พยัญชนะต้นก็คือผอผึ้ง สระก็คือสระอู ตัวสะกดก็คือกอไก่นั่นเองนะคะ ผูก ผออูกอผูก อีกหนึ่งรอบนะคะ ผูก ผออูกอผูก ค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ นักเรียนลองทายดูสิคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ ดูจากภาพนะคะ ค่ะคำนี้อ่านว่าลูก วิธีการแจกลูกคำนะคะ ตัวแรกจะเป็นอะไรคะ ตัวแรกจะเป็นพยัญชนะต้นคือลอลิง ตัวที่สองจะเป็นสระก็คือสระอู ส่วนตัวที่สามจะเป็นตัวสะกด เพราะตัวสะกดจะอยู่ตามหลังสระนะคะ ก็คือกอไก่ วิธีการอ่านสะกดคำคำนี้นะคะ ลูก ลออูกอลูก อีกหนึ่งรอบนะคะ ลูก ลออูกอลูก คำต่อไปค่ะ ค่ะ ส่วนคำนี้อ่านว่าดูดนะคะ ก็คือภาพเด็กดูดนิ้วนั่นเอง อ่านว่าดูดนะคะ การแจกลูกคำพยัญชนะต้นจะเป็นดอเด็ก สระจะเป็นสระอู ส่วนตัวสะกดของคำว่าดูดจะเป็นดอเด็กนั่นเอง เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าคำไหนมีตัวสะกดนะคะ เราสังเกตได้จากพยัญชนะที่อยู่หลังสุดนะคะ จะอยู่ตามหลังสระนั่นเอง วิธีการอ่านสะกดคำนะคะ ดูด ดออูดอดูด อีกหนึ่งรอบค่ะ ดูด ดออูดอดูด ค่ะ ส่วนคำนี้อ่านว่าถูกนะคะ การแจกลูกคำ พยัญชนะต้นนะคะ ก็คือถอถุง สระก็คือสระอู ส่วนตัวสะกดก็คือกอไก่นะคะ วิธีการอ่านสะกดคำ ถูก ถออูกอถูก อีกหนึ่งรอบนะคะ ถูก ถออูกอถูก คำต่อไปค่ะ ค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า สูง นะคะ การแจกลูกคำนะคะ พยัญชนะต้นก็คือสอเสือ สระก็คือสระอู ส่วนตัวหนังสือสีเขียวนี้ก็คือตัวสะกดนะคะ ก็คืององูนั่นเอง วิธีการอ่านสะกดคำ สูง สออูงอ สูง อีกหนึ่งรอบนะคะ สูง สออูงอ สูง ค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ อ่านว่า พูดนะคะ การแจกลูก พยัญชนะต้นก็คือพอพาน สระก็คือสระอู ส่วนตัวสะกดนะคะก็คือดอเด็ก วิธีการอ่านสะกดคำ พูด พอ อู ดอ พูด อีกหนึ่งรอบนะคะ พูด พอ อู ดอ พูด คำต่อไปค่ะ ปูนนะคะ ก็คือภาพนี้นี่เอง การแจกลูกคำ พยัญชนะต้นจะเป็นปอปา สระก็คือสระอู และตัวสะกดก็คือนอหนู วิธีการอ่านสะกดคำนะคะ ปูน ปอ อู นอ ปูน ปูน ปอ อู นอ ปูน ค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ อ่านว่าฟูกนะคะ ฟูกก็คือเป็นภาพที่นอนนั่นเองนะคะ การแจกลูกคำ พยัญชนะต้นก็คือฟอฟัน สระอู แล้วก็ตัวสะกดก็คือกอไก่นะคะ วิธีการอ่านสะกดคำ ฟูก ฟอ อู กอ ฟูก อีกหนึ่งรอบนะคะ ฟูก ฟอ อู กอ ฟูก ค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ อ่านว่าปลูกนะคะ จะมี พยัญชนะต้นสองตัวนะคะ อันนี้ก็คือพยัญชนะต้นสองตัว เราจะรู้ได้ยังไงว่ามีพยัญชนะต้นสองตัว เราสังเกตได้ที่สระอูนะคะว่าสระอูจะอยู่ข้างล่างพยัญชนะตัวที่เท่าไหร่นั่นเอง ถ้าอยู่ข้างล่างพยัญชนะตัวที่สองนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ แปลว่าคำนี้ จะมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนี้มีตัวสะกด เราก็มาดูพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังสุดของคำนั่นเอง จะอยู่ต่อท้ายสระอูนั่นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีกอไก่ แปลว่าคำนี้มีตัวสะกดไหมคะ ค่ะ แปลว่าคำนี้ไม่มีตัวสะกดนั่นเอง แต่เมื่อไหร่ที่มีพยัญชนะด้านหลังสุด อ่า ต่อจากสระอูนั่นเอง คำนี้เรียกว่าคำที่มีตัวสะกดนะคะ คำนี้อ่านว่าปลูก วิธีการแจกลูกคำนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง พยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งก็เป็นปอปลา ปอปลา พยัญชนะต้นตัวที่สองก็เป็นลอลิง สระอู ตัวสะกดก็คือกอไก่นะคะ วิธีการอ่านสะกดคำ
ปลูก ปอลออูกอปลูก ปลูก ปอลออูกอปลูก
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำพื้นฐานนะคะ คำพื้นฐานของป หนึ่ง วันนี้นะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนลองทายดูสิคะว่าคำนี้อ่านว่าอะไร ดูจากภาพนะคะ คำนี้อ่านว่า กระดูก กระดูก ประตู ประตู ตะปู ตะปู บูชา บูชา สบู่ สบู่ ตู้ยา ตู้ยา ค่ะ นักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านคำพื้นฐานของวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ